พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ การเดินหน้าแผนฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน มีความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ ผมอยากจะอัปเดตให้ทุกท่านทราบถึงโรดแมพที่เรากำลังจะเดินหน้าต่อไป เพื่อเริ่มการพลิกฟื้นจากวิกฤตโควิด -19 ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในช่วง1 เดือนกว่าที่ผ่านมานี้ การที่ผมในฐานะนายกรัฐมนตรี สามารถสั่งการโดยตรงได้ ก็เพื่อมีเป้าหมาย ในการช่วยการบูรณาการการทำงาน และช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในการทำงานใหญ่ ที่มีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้ มีส่วนช่วยให้หน่วยงานและคณะกรรมการชุดต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างฉับไว และเป็นไปในทิศทางเดียวกันมากยิ่งขึ้น ตลอดจนแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ทั้งหมดเป็นการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด บนพื้นฐานการรับฟังคำแนะนำ จากผู้เชี่ยวชาญจากทุกกระทรวงทุกหน่วยงาน และจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง วิธีการทำงานแบบนี้ เป็นวิธีเดียว กับที่เราเคยใช้เมื่อตอนเริ่มต้น ที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 เมื่อปีก่อน และด้วยวิธีการทำงานแบบนี้ช่วยเราเดินหน้า ตัดสินใจเรื่องต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และช่วยขจัดปัญหาบางอย่าง รวมทั้ง ทำให้มีความคืบหน้า ในการเดินหน้าเจรจา กับผู้ผลิตวัคซีนรายใหม่ๆได้เป็นอย่างดีจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเราอยู่ในระหว่างการทำงานกับผู้ผลิตวัคซีนจำนวน 6 รายแล้วได้แก่ไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นารวมถึงแอสตราเซเนกาซิโนแวคและซิโนฟาร์ม นอกจากนั้นในส่วนของการเดินหน้า จัดหาวัคซีนเพิ่มเติมจนถึงตอนนี้ ยืนยันการจัดหาลงนาม ในสัญญาจองหรือสัญญาซื้อไปแล้ว 105.5 ล้านโดส ทำได้เกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำหรับปีนี้ โดยทั้งหมด จะทยอยส่งมอบเข้ามา ภายในปีนี้ และจะทยอยฉีดต่อไป พร้อมกันนี้ เราจะคงเดินหน้าจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมอีกสำหรับปีหน้า การเดินหน้าตามแผนฉีดวัคซีนนี้ เราจะสามารถฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้โดยเฉลี่ยประมาณเดือนละกว่า 10 ล้านโดส หากวัคซีนส่งมาเพียงพอในแต่ละเดือน และประมาณต้นเดือนตุลาคม จะมีประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยเข็มแรกแล้วจำนวน 50 ล้านคน ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว เราจะต้องมองไปอนาคตที่ไกลขึ้นอีกคือการเปิดประเทศและรับนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้ง นี่คือหนทางสำคัญหนทางหนึ่ง ที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ไม่สามารถจะทำมาหากินกันได้มาเป็นระยะเวลานาน วันนี้ผมขอแจ้งทุกท่านทราบว่า ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทย จะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายใน 120 วันนับจากวันนี้ ส่วนเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญหากพร้อมได้เร็วกว่า ก็ควรจะทยอยเปิดให้ได้เร็วกว่านั้น นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบโดสเรียบร้อยแล้ว ควรจะเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว และไม่ต้องมีเงื่อนไขข้อห้ามที่สร้างความยากลำบาก รวมทั้งคนไทยที่เดินทางไปต่างประเทศ หากเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็ควรที่จะสามารถเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศของตัวเองได้ โดยไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกัน ในส่วนของสถานที่ทำงาน และธุรกิจร้านค้าต่างๆ ควรจะต้องกลับมาเปิดทำการได้การเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ ควรทำได้ โดยไม่มีข้อห้าม หรือข้อบังคับแบบเหมารวมทั้งจังหวัด ที่จะสร้างความยากลำบากอีก ยกเว้น หากมีสถานการณ์ร้ายแรงใหม่เกิดขึ้น หรือมีความจำเป็นจริงๆ ก็ใช้พิจารณาเป็นกรณีไป ผมขอให้ทุกหน่วยงานภาครัฐ ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเริ่มเตรียมการ และเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อม เพื่อที่จะสามารถเปิดให้มีการทำมาหากินของประชาชนได้อีกครั้ง ตามกรอบเวลาที่ผมได้กล่าวไป ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องดำเนินการ เรื่องการฉีดวัคซีน ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย เพื่อจะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายการเปิดประเทศ ภายใน 120 วัน ซึ่งเราจะเริ่มนำร่องที่จังหวัดภูเก็ตที่เตรียมผ่อนคลายบางมาตรการ และเปิดรับท่องเที่ยวเข้ามาแบบแซนด์บ็อกซ์ ผมได้เร่งรัด ให้นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาและอนุมัติในช่วงสัปดาห์หน้า เพื่อจะได้เดินหน้าทำให้เกิดขึ้นจริงตามแผน เป็นการเตรียมการเพื่อเปิดประเทศ ในระยะต่อไป ด้วยกรอบเวลานี้ผมคาดหวังว่า ถึงตอนนั้น หลายๆประเทศคงจะเริ่มผ่อนคลายให้ประชาชนของเขาสามารถเดินทางออกมาท่องเที่ยวได้แล้ว และก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากพอสมควร ที่จะเลือกเดินทางมาประเทศไทย ผมรู้ดีนะครับว่าการตัดสินใจของผมในวันนี้มาพร้อมกับความเสี่ยง เพราะเมื่อเราเปิดประเทศไม่ว่าเราจะเตรียมการป้องกันขนาดไหนก็ตาม ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นบ้าง แต่เมื่อเราประเมินสถานการณ์และคิดถึงความอยู่รอด ในการทำมาหากินของพี่น้องประชาชน ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้องยอมรับความเสี่ยงร่วมกันบ้าง หากความเสี่ยงนั้น เราได้ประเมินอย่างรอบคอบและว่าอยู่ในระดับที่พอจะรับได้ เราต้องจัดลำดับความสำคัญภายในสำหรับประเทศไทยของเรา เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เริ่มเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศไทย ภารกิจหลักของผมในตอนนั้นก็คือพยายาม จะรักษาชีวิตของพี่น้องคนไทย ไม่ให้เกิดการสูญเสียชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมากๆการปกป้องชีวิตของผู้คน ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การปกป้องชีวิตของผู้คนที่รับเชื้อเท่านั้น แต่เป็นการปกป้องทั้งครอบครัว เพื่อไม่ให้ครอบครัวจำนวนมากต้องเจอกับความสูญเสีย ที่หนักหนาสาหัส เสียเสาหลักของครอบครัว หรือสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ สูญเสียปู่ย่าตายาย ที่ดูแลลูกหลานของเราจนถึงวันนี้เราทำสำเร็จ ทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก นอกจากนั้น อีกปัญหาหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้สำเร็จ ก็คือหลีกเลี่ยงการทำลายระบบสาธารณสุขของพวกเรา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคงจะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจากโรคภัยอื่นเพิ่มขึ้นด้วย จากการที่ไม่สามารถจะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หรือไม่มีแพทย์ไม่มีพยาบาลมาดูแล เพราะทุกคนยุ่งอยู่กับการรักษาผู้ป่วยโควิดกันหมด ขณะนี้ภารกิจต่อไปของผม ก็คือผมต้องทำให้ทุกคนสามารถที่จะกลับมาทำมาหากิน กันได้เป็นปกติอีกครั้งโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราได้เห็นกันแล้ว และต้องทำใจว่าทั่วโลกยังจะต้องอยู่กับไวรัสนี้ต่อไปอีก ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วยแต่อย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถรอ จนไวรัสนี้หมดไปจากโลก และเราไม่สามารถรอจนทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนครบ2โดสกันทั่วหน้าก่อน แล้วจึงค่อยเปิดประเทศ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ เหมือนกับโรคภัยอื่นๆจากการโควิดให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับออกมาทำมาหากินกันได้อีกครั้ง นี่คือนโยบายของผม และเป็นเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ ดังนั้น เพื่อที่เราจะสามารถเดินหน้าไปสู่เป้าหมายการเปิดประเทศ ภายใน 120 วันให้ได้ ผม จะพยายามทำทุกทางเพื่อให้พวกเราได้รับส่งมอบวัคซีนตามกำหนดการ แม้ในความเป็นจริง เราจะเห็นตัวอย่างได้จากในหลายประเทศ ว่าการส่งมอบวัคซีนจากผู้ผลิตรายต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ ทั้งเรื่องล่าช้า หรือไม่ครบจำนวนตามที่ตกลงแต่ประเทศไทยของเรา ต้องมีการบริหารจัดการตรงจุดนี้ให้ดี ในระยะสั้น นโยบายสำคัญของผม ก็คืออย่างน้อยที่สุด ประชาชนทุกคนควรต้องได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะการได้รับวัคซีนแม้แต่เพียงเข็มแรก ก็สามารถจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน และช่วยลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต ได้ในระดับที่มากพอสมควร และในระยะยาว การจัดการกับโควิด -19 ก็คือ การมีฐานการผลิตวัคซีนโควิด -19 ตั้งอยู่ในประเทศของเราเอง ซึ่งจะช่วยให้เราทุกคนสามารถเข้าถึงวัคซีนในระยะยาวต่อไปตราบเท่าที่เราต้องการ วันนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขทั้งในสิงคโปร์และไต้หวัน ต่างพูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของประเทศเขา ในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด ก็คือปัญหาที่เกิดจากการสั่งซื้อวัคซีน จากผู้ผลิตในต่างประเทศ ตอนนี้เขาก็คิดเหมือนประเทศไทย และเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าหนทางที่จะทำให้ประเทศของตัวเอง เข้าถึงวัคซีนได้อย่างยั่งยืนก็คือต้องมีการผลิตในประเทศนี่คือสิ่งที่เขากำลังดำเนินการอยู่ ในที่สุดนะครับ การที่มีโรงงานผลิตวัคซีนโควิด -19 อยู่ในประเทศไทย จะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดในระยะยาว ซึ่งแนวทางนี้ เราได้เลือกมาตั้งแต่ต้น และถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ผมต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญทุกท่าน ที่แนะนำให้เราเลือกเดินหน้าในแนวทางนี้ และผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกองค์กร ที่ได้ร่วมการดำเนินการจนสำเร็จในการเดินหน้าต่อจากนี้เป็นต้นไป เราอาจจะต้องเจอความท้าทายครั้งใหม่ๆและความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้น เมื่อเราเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว ผมต้องขอชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทุกท่าน อสม. เจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ที่แม้ว่าทุกท่านจะเหนื่อย กันมายาวนาน แต่ก็ยังนึกถึงว่าพี่น้องคนไทย ยากลำบากกันมากขนาดไหน และเราล้วนต้องการความร่วมมือกันทุกวิถีทาง เพื่อจะช่วยลดความเดือดร้อนในการทำมาหากิน ให้กับพี่น้องคนไทยด้วยกัน ถึงแม้จะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ก็น่าจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับประเทศไทย การปูพรมฉีดวัคซีนทั่วประเทศให้ได้ครบตามเป้าหมาย ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ถือเป็นภารกิจสำคัญครั้งประวัติศาสตร์ และเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน บางอย่าง อาจจะไม่เป็นไปตามแผน หรือบางอย่างอาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และมีความไม่แน่นอน ขอให้ทุกคนเปิดใจ ว่าภารกิจใหญ่ขนาดนี้ที่ต้องเร่งให้เร็วที่สุด และต้องเข้าถึงทุกคนทุกพื้นที่ ครอบคลุมทั้งประเทศ ซึ่งอาจจะมีความผิดพลาดหรือมีความไม่สะดวกอยู่บ้าง สุดท้ายนี้ ผมขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ และบุคลากรต่างๆที่เหน็ดเหนื่อยกันมากว่าปีครึ่งแล้ว และยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มที่และเต็มใจ อย่างที่ทุกคนคงจะได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้ว เมื่อไปรับการฉีดวัคซีนเจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกคน ไม่ใช่เพียงแค่มาทำตามหน้าที่ให้เสร็จๆไปเท่านั้น เราสัมผัสได้ ทั้งจากท่าทางคำพูดและการกระทำ ว่าทุกคนมาทำหน้าที่ด้วยหัวใจ และด้วยความปรารถนาดี ที่ต้องการจะปกป้องชีวิตของพี่น้องคนไทยด้วยกันขอบคุณครับ